สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับคุณทรายเช่นเคยนะคะ สามารถเปิดเสียงออกได้ นะคะ เจอกันนะคะ วันนี้การทำการไลฟ์วิดีโอแบบเสียงนะคะ ก็ยังไม่เห็นมีคนเข้ามาเลยนะคะ ก็คาดว่าจะ เข้ามาบ้างแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะตอนนี้นะคะ ที่นะคะเราจะได้หมดนะคะก็มาคุณห้าก็แอบเริ่มก่อนนะคะ โดยนะคะวันนี้ก็จะเป็นหัวข้อนะคะที่บอกว่าสามเทคนิคที่จะ ที่จะทำให้ประสบความสำเร็จในการขายได้ แชร์นะคะหัวข้อนะคะสามหัวข้อมาฝากคุณทรายนะคะ ก็จะเป็นเทคนิคทั้งสามข้อนะคะ ก็ครูครูไม่รู้ว่าทำไมตอนนี้เสียงจะไม่ชัดเจนเนาะ ไม่แน่ใจ
ทำไมเสียงถึงไม่ชัดเจนนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวนะ เดี๋ยวลองใส่ น่าจะเป็นไมค์ของคุณทรายเอง นะคะ น่าจะเป็นไมค์ของคุณทรายเองนะคะ อ่ะ วันนี้ไม่เป็นไร เดี๋ยวคุณทรายเปลี่ยนหูฟังสักแป๊บหนึ่งนะคะ อืม อืม หรือเป็นที่ระบบ หรือเป็นที่ระบบเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนหูฟังสักเล็กน้อยค่ะ ลองดูซิว่าหูฟัง
ใช้ได้ไหม ระบบใช้ได้ไหมนะคะ ใช้ได้ใช่ไหม อ่า เราเช็คเสียงไปด้วยเนาะ อ่า อันนี้เดี๋ยวคุณทรายจะใช้เสียงโทนกลางนะคะ เพราะว่านะคะดึกแล้วนะคะ เสียงสูงใช้ในกรณีไหนคะนะคะ กล่าวทักทายต้อนรับนะคะ ทำให้แบบทุกคนรู้สึกตื่นเต้นนะคะ แต่ว่าวันนี้อยากจะมาไลฟ์วิดีโอแบบเสียงแบบเบาๆนะคะ แล้วก็นะคะ เสียงกลางใช้ในกรณีที่อธิบายถูกไหมคะ แล้วก็เสียงต่ำใช้ในการที่จะสรุปใจความสำคัญเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่นะคะเรา ไลฟ์วิดีโอหรือว่าฟังไลฟ์แบบเสียงแบบนี้แนะนำนะคะ ให้ทุกคนใส่หูฟังค่ะ ถ้าหากว่าจะไปด้วยกัน หรือถ้าหากว่าใครมานะคะ ย้อนหลังนะคะ ก็สามารถที่จะมาฟังย้อนหลังได้นะคะ แนะนำให้ใส่หูฟังนะคะ จะได้ผลที่ชัดเจนมากกว่านะคะ อ่า ลองดูเนาะ ตรงเนี้ย อ่า เดี๋ยวคุณทรายขอแชร์สักครู่นึง เผื่อว่าใครจะยังไม่นอนกันนะคะ วันนี้คุณทรายก็ไปออกกลอง <laughs> ออกกลองเลยเหรอ ออกกองเนาะ ตั้งแต่เช้า ตื่นตั้งแต่เช้า แล้วก็ อ่า ได้มีโอกาสอัดคลิปวิดีโอนะคะ ก็จะทำนะคะ คอร์สต่างๆนะคะ ก็จะเป็นอีกทักษะแล้วก็ skill หนึ่งนะคะ คือทุกอย่างเป็นการเรียนรู้สำหรับคุณทรายในแต่ละวันนะคะ ก็ได้มีโอกาสนะคะ ได้เจอในส่วนของ นะคะ ผู้บริหารที่เขาแต่งหนังสือ แล้วก็เจอน้องๆนะคะ ที่สามารถที่จะมีทักษะ skill นะคะ ใหม่ๆนะคะ อย่างคนรุ่นใหม่ตอนนี้เนี่ยนะคะ เขาจะเก่งในเรื่องของโซเชียล เก่งในเรื่องของการทำคอนเทนต์นะคะ เวลาที่เราไปเจอผู้รู้นะคะ หรือว่าคนที่เขาเชี่ยวชาญเฉพาะทางนะคะ เราก็จะได้ไอเดียต่างๆกลับมาในแต่ละวันนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ในส่วนของ หัวข้อที่เรานะคะ จะคุยกันวันนี้เนี่ย นะคะ อาจจะไม่ใช่ในส่วนของเรื่องใหม่ซะทีเดียว แต่ว่าจะเป็นเรื่องราวนะคะ ที่คุณทรายนะคะ จะนะคะ เหมือนกับว่า สัญญาณของคุณทรายชัดหรือเปล่าเนาะ อ่า สัญญาณไม่ชัดเนาะ โอเค อ่า ได้อยู่เนาะ เป็นยังไงบ้างคะ สัญญาณชัดหรือเปล่า มีใครเข้ามาแล้วหรือยังนะคะ ลอง นะคะ บอกคุณทรายนิดนึงนะคะ ว่าชัดหรือไม่ อ่า น่าจะได้อยู่เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในส่วนของความสำเร็จนะคะ คือตอนนี้นะคะ เพจของคุณทรายก็จะคุยสามเรื่องนะคะ ก็คือเป็น ชื่อของคุณทรายนั่นเอง ก็คือ เอส เอ ไอ ทราย ก็คือสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จนะคะ แล้วก็คุณทรายนิยามด้วยตนเองนะคะ ว่าเวลาที่เจอคุณทรายเองนะคะ จะต้องเป็นนะคะ ดูดีและมีเงินใช้ค่ะนะคะ เพราะว่าเกี่ยวกับงานขายและงานบริการ ถ้าวันนี้นะคะ เราเอ่อไม่ดูดีนะคะ ลูกค้าก็ไม่อยากจะซื้อสินค้านะคะ หรือว่าใช้บริการกับทางเราถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นสิ่งที่สโลแกนณตอนนี้นะ ที่คุณทรายใช้อยู่นะคะ แล้วก็ใช้ในเรื่องของการสอนนั่นเองนะคะ อ่า ทีนี้นะคะ ในส่วนของนะคะ การที่คุณทรายนะคะ ก็คือสอนสามเรื่องนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของนะคะ เรื่องแรกนะคะ ก็จะเป็นในรูปแบบของเขาเรียกว่า S S ก็คือ skill หรือว่าทักษะนั่นเองนะคะ สวัสดีนะคะ คุณอาร์ต สวัสดีค่ะนะ สวัสดีตอน ค่ำคืนเลยนะ คืนนี้อย่าลืมใส่หูฟังนะนะคะ แล้วก็เสียงก็อาจจะเหมือน เอ้ย คุณทรายง่วงนอนหรือเปล่า อะไรอย่างนี้เนาะ เพราะว่ามันเป็นช่วงกลางคืน แล้วก็เป็นการไลฟ์วิดีโอแบบเสียง คุณทรายจะใช้ในรูปแบบของโทนเสียงกลางนั่นเองนะคะ โอเคนะคะ สิ่งที่คุณทรายสอนหรือว่าแชร์ข้อมูลในห้องนะคะ ในห้องเรียนนะคะ ก็จะมี สาม อย่างที่สอนอยู่ตอนนี้นะคะ อันแรกก็จะเป็น S Skill Set นะคะ ซึ่ง Skill Set นี่ก็เกี่ยวกับนะคะ งานขายแล้วก็งานบริการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการยิ้ม การเดิน การนั่ง การวางตัว การผายมือนะคะ เป็นการพูดนะคะ เสียงสูงกลางต่ำ พูดยาวต่อเนื่องนะคะ ลื่นไหลนะคะ หรือทักษะในเรื่องของการวางตัว ทักษะในเรื่องของการใช้น้ำเสียงนะคะ แล้วก็เป็นในเรื่องของการใช้ถ้อยคำภาษาบริการ คำขายต่างๆนะคะ แล้วก็เป็นในเรื่องของชุดคำพูดสคริปต์ต่างๆ อันนี้เป็นสิ่งที่คุณทรายถ่ายทอดเป็นในเรื่องของ skill นะคะ skill คือทักษะแล้วก็สามารถที่จะฝึกได้ เพราะฉะนั้น skill เป็นสิ่งที่ง่ายมากๆเลยนะคะ ถ้าหากว่าเราทำซ้ำนั่นเอง สิ่งที่สองค่ะที่คุณทรายสอนอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นในเรื่องของนะคะ S แล้วใช่ไหมคะ ชื่อของคุณทรายก็จะมี A A attitude ค่ะ attitude นะคะ ก็คือ กรอบความคิดนะคะ หรือว่า mindset หรือว่าร่องความคิดของเรา เมื่อเราคิดถูกต้องค่ะ เราจะมีชุดคำพูดที่ถูกต้อง แล้วก็เราจะมีการกระทำที่ถูกต้องด้วยเช่นกันนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่สองที่คุณทรายสอนอยู่ สิ่งสุดท้ายนะคะ ก็คือ I ก็คือ inner นั่นเองค่ะ inner ก็คืออารมณ์และความรู้สึกค่ะ เพราะว่าพนักงานขายและพนักงานบริการ หากไร้ซึ่งซึ่งความรู้สึกแล้ว เราก็จะไม่สามารถที่จะให้บริการลูกค้าได้ หรือนำสินค้านำเสนอสินค้าแล้วก็บริการได้อย่างตรงใจลูกค้าอย่างแน่นอน เห็นไหมคะ ก็รวมกันเป็น เอส เอ ไอ ก็คือ ทรายนั่นเองค่ะ อย่าลืมนะ เจอคุณทรายทีไรต้องเป็นยังไงคะ ดูดีและมีเงินใช้นั่นเองนะคะ ส่วนวันนี้นะคะที่คุณทรายจะมาไลฟ์วิดีโอก็จะเป็นในส่วนของเรื่องที่ นะคะ หลายๆคนเนี่ยอยากจะประสบผลสำเร็จจริงๆแล้วคุณทรายบอกเลยนะคะ ว่าความสำเร็จแรกเนี่ยมันเกิดจากการที่เราต้องตัดสินใจก่อนนะว่าจะสำเร็จนะคะ อาจจะอยากจะเป็นระดับ top sales อยากจะเป็นหัวหน้างานที่ดีนะคะ หรือถ้าหากว่าใครไม่ได้ทำงานประจำแล้วก็สามารถที่จะไปปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ หรือเราอยากจะเป็นคนรักที่ดี อยากจะเป็นเพื่อนที่ดี หรือว่าอยากจะประสบผลสำเร็จด้านไหน ความรักการเงินการงานแล้วก็ครอบครัวค่ะ ทุกคนสามารถประสบผลสำเร็จได้ ครั้งแรกเราจะต้องตัดสินใจก่อนว่าเราอะค่ะจะประสบผลสำเร็จ ครั้งที่สองค่ะ เราจะต้องมีความเชื่อก่อนว่ามันเป็นไปได้ สิ่งที่สามก็คือลงมือทำไม่หยุดนะ เท่านั้นเองนะคะ เราก็จะประสบผลสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ เทคนิคที่หนึ่งเลยนะคะ ที่คุณทรายเอามาฝากก่อนนอนเนาะ เอามาฝากก่อนนอนก็จะเป็นหนึ่งค่ะนะคะ เส้นทางที่จะทำให้นะคะ เราประสบผลสำเร็จได้ ซึ่งสิ่งนี้ได้จากหนังสือหลายๆเล่ม แล้วก็ได้จากผู้บริหารหลายๆคนนะคะ อย่างที่คุณทรายเกริ่นนำไปอะค่ะว่าการที่เราจะประสบผลสำเร็จนั้นเนี่ย หรือคนที่ประสบผลสำเร็จอะ เขาจะมีร่องความคิดคล้ายๆกันนะคะ คุณทรายไปข้อที่หนึ่งเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งข้อแรกค่ะ ก็คือหนึ่ง นะคะ หนังสือที่อ่านกับคนที่คบ อ่า ตอนนี้ค่ะทุกคนนะคะลองหันไปดูซิว่าหนังสือที่ใกล้มือของเราเป็นหนังสือเกี่ยวกับอะไรนะคะ สวัสดีค่ะคุณทิพวรรณสวัสดีนะคะอ่าลองดูสิคะว่าหนังสือที่เรามีอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นในส่วนของ หนังสือเกี่ยวกับอะไรเอ่ยนะคะ เพราะอะไรคะ เพราะเนื่องมาจากว่า หนังสือที่เราอะค่ะอ่านจะบ่งชี้ว่าเราเป็นคนแบบไหน เราสนใจเรื่องอะไรอยู่ณปัจจุบันอ่าลองดูนะหนังสือที่เราอ่าน แล้วก็ลองไปดูซิว่าเพื่อนที่เราคบตอนนี้เป็นใครอยู่ ลองดูเนาะเพื่อนที่เราคบนะคะ เพราะว่าอะไรคะ หนังสือเนี่ยจะช่วยทำให้นะคะ เราได้ค้นหาสิ่งที่ชอบ สิ่งที่ใช่นะคะ ได้เรียนรู้การพัฒนาตัวเอง แล้วก็จากความรู้อะที่มีคนอะเขาพิสูจน์มาแล้ว ส่วนคนที่เราคบอะค่ะ ก็จะพาเราไปเจออะไรคะ โอกาสใหม่ๆได้เร็วมากยิ่งขึ้น คนที่สำเร็จ คนที่ร่ำรวย คนที่เก่ง คนที่เป็นระดับ top sales คนที่เป็นนักขายต่างๆเนาะ ตรงนี้เนี่ยนะคะ เขาก็จะมีกลยุทธ์ต่างๆ ค่อนข้างที่จะมากมาย เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เราออกไปพบผู้คนใหม่ๆแล้วหรือยัง หรือว่าเราอะค่ะ ลองดูหนังสือหรือยังว่าเราชอบอะไรแบบไหน โดยที่เป็นการลงทุนนะคะ ที่น้อยที่สุดนะคะ โดยเป็นการลงทุนที่น้อยที่สุด เพราะฉะนั้นนะคะ หันไปดูซิ ถ้าไม่เชื่อคุณทรายนะคะ หนังสือที่อ่านคืออะไรนะตอนนี้นะคะ ใกล้กับความสำเร็จเราหรือยัง หรือว่าวันนี้เรายังไม่อ่านหนังสือเลยนะคะ ตัวเราเองเนี่ยยังไม่ได้แบบ อยู่ที่บ้านกักเก็บตัวช่วงนี้นะ ไม่ชอบออกไปไหนนะคะ แล้วก็ไม่ได้ศึกษาหาความรู้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่านะคะ เรายังไม่ประสบผลสำเร็จเท่าที่ควร แสดงว่าหนังสือที่เราอ่านกับเพื่อนหรือคนที่เราคบนะคะ ยังไม่ใช่ ยังไม่ตรงกับความสำเร็จของเรานะคะ หยิบสมุดแล้วก็ปากกามาค่ะ แล้วก็มาเขียนนะคะ ว่าวันนี้เราตั้งเป้าหมายซิว่าเราจะไปอ่านหนังสืออะไร อาจจะเป็นในส่วนของหนังสือจริงๆ เป็น อีบุ๊ก ก็ได้นะคะ หรือจะเป็นบทความบล็อกต่างๆก็ได้เช่นกัน เห็นไหมคะ ตอนนี้เนี่ยนะคะ มีสิ่งต่างๆที่เราอะค่ะ มีในส่วนของนะคะ การที่เราเนี่ยนะคะ ศึกษาหาความรู้ค่อนข้างเยอะเลยเนาะ สวัสดีค่ะ คุณกระแต สวัสดีค่ะ มาฟังคุณทรายด้วยนะคะ อย่าลืมใส่หูฟังนะคะ ก็จะได้อรรถรสมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ส่วนข้อต่อมาเลยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนข้อที่สองค่ะ เรียกว่าการที่เรามีคนต้นแบบนั่นเองค่ะ ต้นแบบที่ดีนะคะ ก็จะเหมือนกับเป็นบล็อกให้กับตัวเราอะค่ะ สวยงามนะคะ เช่นเวลาที่เราจะทำขนมใช่ไหม ขนมที่เป็นบล็อกขนมที่เป็นรูปร่างต่างๆ กับ กับร้านขนมที่ไม่มีบล็อกอะ เวลาที่ออกมาเนี่ยรูปร่างจะต่างกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีการมีบล็อกมีต้นแบบที่ดีแล้วอะ เราก็จะทำให้เราเนี่ยจะทำงานแบบง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูซิว่าคนที่เราดูบ่อยๆ หรือที่เขาเรียกว่า role model นั้นเป็นใคร ให้เราหาคนต้นแบบอะของเราให้เจอนะคะ ช่วงแรกเนี่ยให้ไปอยู่กับเขา แล้วก็ซึมซับวิธีคิดวิธีทำงานกับเขา แล้วก็ลองใช้ชีวิตกับเขาดูว่าจะเป็นยังไง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าวันนี้เราทำงานประจำอยู่นะคะ แล้วก็อยากจะเป็น top sales อยากจะเป็นพนักงานขายที่เป็นระดับบนสุดนะคะ เราลองดูซิว่าตั้งแต่เช้านะคะ จนเย็นหรือบางทีถึงขั้นว่าก่อนนอนเนี่ยเขาทำอะไร ลองใช้ชีวิตเหมือนเขาสักอาทิตย์หนึ่งหรือเดือนหนึ่งดูสิคะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ลองดูว่าทำโดยที่แบบยังไม่ต้องคิดช่วงแรกก่อน เพราะหลังจากนั้นเนี่ยนะคะ อย่างที่คุณทรายพูดบ่อยๆว่าเราไม่สามารถที่จะเป็นเงาของใครได้ตลอดชีวิต ดังนั้นนะคะ ตัวเราเองค่ะ จะต้องเขาเรียกอะไรคะ ปรับสูตรประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเรานั่นเอง ลองดูนะคะว่าถ้าวันนี้ความสำเร็จเราอ่ะมันยังช้าอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเรากลับไปดูว่าคนที่เป็นต้นแบบของเราอ่ะคือใครนะคะ พอเรามีแล้วปุ๊บเรียบร้อยนะคะ เราก็จดบันทึกวิธีคิดวิธีการแล้วก็วิธีทำ แล้วก็ลองทำเหมือนเขาดู คุณทรายเชื่อว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่เร็วที่สุดนะคะ แล้วก็มากๆ เพราะว่าคุณทรายใช้สูตรนี้มา มาตลอดนะคะ แต่ว่าเวลาที่เราประสบผลสำเร็จแล้ว หรือว่าเรารู้แล้วว่าเป็นแบบนี้เราต้องเป็นไงคะ มาปรับประยุกต์ใช้แล้วก็พลิกแพลงนะคะ ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ถัดมาค่ะ โอ้ย ดึกแล้วยังมีคนเข้ามานะคะ อ่า พี่น้องนะคะ แล้วก็น้องตาวนั่นเอง สวัสดีค่ะ ตอนเย็น สวัสดีตอนเย็นเลยเหรอ นี่มันสามทุ่มจะครึ่งแล้วใช่ไหม อ่า โอเคค่ะ งั้นคุณทรายไปที่ข้อที่สามเลยนะคะ ข้อที่สามก็คือเป็นการลงมือทำด้วยกฎ หนึ่งหมื่น ชั่วโมงค่ะ กฎ หนึ่งหมื่น ชั่วโมงเนี่ยใช้ได้ตลอดเลยนะ เพราะว่าคนที่เขาประสบผลสำเร็จนะคะ เขาก็ทำสิ่งนั้นบ่อยๆ ซ้ำๆถี่ๆนั่นเองค่ะ อย่างคุณทรายวันนี้นะคะ คือเราเป็นวิทยากรใช่ไหม กว่าที่เราจะแบบ หนึ่ง สอง สาม แอคชั่น เจอกล้องแล้วแบบว่าสามารถพูดต่อเนื่องลื่นไหลได้เลยอะ คุณทรายไลฟ์วิดีโออัดคลิปมาต่อเนื่อง สามจะสี่ ปีแล้วเนาะ แป๊บเดียวเองอะ เออ อัดคลิปวิดีโอนี่ไม่รวมตอนที่ไม่มี Facebook เนาะ ก็อัดคลิปตัวเองจน memory จะเต็ม ช่วงที่ ไอ อาร์ อยู่ ไม่กล้าที่จะออกมาสู่นะคะ สาธารณะ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นนี่คือกฎ หนึ่งหมื่น ชั่วโมง หรือนะคะ ใครหลายๆคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้างานของเราอ่ะ เขาล้วนผ่านงานมากี่ครั้งละ เกิน หนึ่งหมื่น ครั้งแน่นอน นักพูดระดับโลก นักพูดระดับประเทศ เขาก็ล้วนแล้วแต่ผ่านการฝึกฝนทั้งนั้น วันนี้ถ้าหากว่าเรายังไม่ประสบผลสำเร็จ หรือว่าเรายังไม่ได้เก่งเท่าที่ควรนะคะ ให้เราภูมิใจในตัวเองว่าถ้าเราพัฒนาตัวเองเนี่ย ตัวเราเองค่ะ เก่งกว่าเมื่อวานก็โอเคดีที่สุดแล้ว เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอ่ะยังไม่ถึง หนึ่งหมื่น ชั่วโมง แสดงว่าเราเป็นไงคะ ยังไม่ช่ำชองและเชี่ยวชาญในเรื่องนั้น คนประสบผลสำเร็จแค่ทำเยอะกว่าเรา แล้วก็ทำลงมือทำอย่างสร้างสรรค์เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นนะ สามข้อเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องใหม่ที่เราเคยได้ยิน แต่วันนี้คุณทรายอยากจะมาโปรแกรมหรือว่า ย้อนรอยหรือว่าตอกย้ำเราอีกทีนึงว่าความสำเร็จเป็นสิ่งที่ง่ายมาก วันนี้เราแค่ตัดสินใจ แล้วก็เดินตามแนวทางที่คุณทรายแนะนำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ นะคะอ่านหนังสือหนังสือที่เราอ่านน่ะจะเป็นตัวบ่งชี้เลยนะคะ ข้อแรกนะคะว่าเราจะนะคะเป็นคนแบบไหนนะคะ หรือว่าเพื่อนที่เราคบอยู่ตอนนี้ลองดูซิ สองคนต้นแบบหรือว่า role model ของเราง่ายมากเลยนะ วันนี้เราอยากจะสร้างตัวตนแบบไหนอะ เราไปดูคนแบบนั้นเลยอะ แล้วเราอะก็สามารถที่จะมาดัดแปลงเป็นของตัวเองได้ตามแบบฉบับ แล้วก็ให้เหมาะกับตัวเองนะคะ ข้อที่สามก็จะเป็นกฎ หนึ่งหมื่น ชั่วโมงค่ะ เมื่อทำสามข้อเนี้ย คุณทรายบอกเลยนะ ไม่ว่าเราอะไม่อยากจะประสบผลสำเร็จในเรื่องนั้นน่ะ ยังไงก็เก่งเหมือนเราอะค่ะ ทำงานมานาน งานของเราตอนเนี้ยนะ เดินไปไหนเราก็ทำได้ หลับตาเดินยังได้เลยงานเราอะ เช่นกัน คนประสบผลสำเร็จเนาะ กว่าที่เขาจะประสบผลสำเร็จอะ เขาล้วนผ่านประสบการณ์ มามากมาย แต่ตอนนี้เราเห็นสื่อต่างๆมากมายมองว่า เอ้ย ความสำเร็จเนี่ยเป็นเรื่องง่ายๆนะคะ เราอาจจะแค่นั่งนึกนะคะ นั่งจินตนาการเราสำเร็จได้เลยนะ อันนั้นเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ฐานใจเราอะมีความสุข เวลาที่เรานึกคิดจินตนาการนะคะ แล้วก็อันดับแรกอะที่เขาบอกว่าความสำเร็จอะมันเริ่มต้นที่ความคิดก่อน แต่อย่าลืมนะ มันมีสเต็ปต่อไปอีกค่ะ ที่เราจะต้องลงมือทำ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะคะ เราต้องทำด้วยใจที่มีความสุขด้วยนะคะ สามข้อง่ายๆเนาะที่คุณทรายมาให้พวกเราก่อนนอนวันนี้นะคะ ก็หวังว่าพวกเราอะค่ะ ก็คืออาจจะกลับไปตรองดูก่อนนะคะ หยิบปากกาสมุดนะคะ มาดูซิว่าเราลงโจทย์ที่สามข้อเนี่ยว่ามีข้อไหนบ้างที่เรายังแบบแหว่งอยู่ ยังเป็นช่องโหว่อยู่ แล้วเราก็ไปเติมตรงนั้นนะคะ หนังสือหลายๆเล่มที่คุณทรายอ่านหรือว่าคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจหลายๆคนน่ะ ก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันเลยนะนะคะ เพียงแค่ว่าเขาทำแบบสุดอะ สุดโต่งอะ สุด สุดหัวใจอะ ทำอย่างสร้างสรรค์อะ เออ สามข้อนี่แหละที่เขาทำนะคะ ลองทำดูเพราะว่าคุณทรายก็ประสบผลสำเร็จมาแล้วนะคะ ส่วนหนึ่งก็คือเป็นเรื่องหนึ่ง แล้วก็หมายความว่าการที่เราประสบผลสำเร็จเนี่ย หนึ่งเรื่อง เรื่องที่หนึ่ง ก็จะมีเรื่องที่สอง เรื่องที่สามอะ ถัดไป ดังนั้นเมื่อเราสำเร็จเรื่องแรกได้ค่ะ เราสามารถที่จะ copy ความสำเร็จอะ เรื่องที่หนึ่งได้อย่างง่ายดายนะคะ ส่วนหนึ่งในบทความนี้นะคะ ก็ได้มาจากนะคะ ก็คือเป็น อาจารย์เรือรบนะคะ คนที่แต่งหนังสือเล่มล่าสุดนะคะ ชื่อว่า เอ แอล ปัญญาเปลี่ยนชีวิตเนาะ เออ อันนี้คุณทรายก็ได้มาสามข้อจริงๆ หนังสือเล่มนี้เนี่ยคุณทรายเพิ่งได้มาวันนี้เอง แล้วก็ยังอ่านไม่จบ แต่ว่าเผอิญไปเห็นสามข้อนี้แล้วตรงกับหนังสือหลายๆเล่มนะคะ ที่คุณทรายได้อ่านก็เลยนำมาแชร์ให้กับพวกเราทุกคนก่อนนอนนะคะ ก็หวังว่าคืนนี้นะคะ ทุกคนก็จะได้นะคะ สามเคล็ดที่ไม่ลับแล้วนะคะ วันนี้ไปลงมือทำอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะคะ ก็อย่างที่คุณทรายพูดบ่อยๆนะคะว่า ความรู้ค่ะ ถ้ารู้แล้วไม่ทำเท่ากับไม่รู้ ความรู้ถ้าทำติดติดดับๆช่างน่าเสียดาย และความรู้ค่ะ ถ้าทำอย่างสม่ำเสมอด้วยใจที่มีความสุข คุณทรายก็เชื่อมั่นว่าทุกคนประสบผลสำเร็จอย่างแน่นอน คืนนี้ก็ขอให้ทุกคนนะคะ นอนหลับฝันดีค่ะ และราตรีสวัสดิ์นะคะ ขอให้พวกเราทุกคนพรุ่งนี้โชคดีเป็นวันดีๆเลยนะคะนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ